วันนี้จะทำอะไรวันนี้
ประกอบเครื่องประกอบฝาสูบ
เมื่อวานเป็นอะไรทำไมขี่ไม่ได้
วาล์วรั่ว เอาวาล์วไปซ่อมมาแล้วกำลังประกอบกับ
โอ้โห
ตอนนี้กำลังจะ ตั้งโซ่ราวริ้น อันนี้เป็นตัวตั้งโซ่ ตัวตั้งโซ่กำลังคลายออก ตัวตั้งโซ่ต้องคลายออกก่อน ถึงจะปลดโซ่ได้ น็อตไปใส่เลย ไปไกลมากเลย
ไอ้จัด แต่ว่าแกต้องเข็นมาก่อนสักโลสองโลนะก่อนผมว่าเอา
โอ้โหเอาลองกำลังดู
ลอง มือเลยได้
เป็นยังไงชิ้นเนี่ย
วิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้ต้องหันไปข้างหน้านะครับแล้วก็นี่เป็นของเก่ามีรอยอยู่นะครับ นี่ต้องหันไปข้างหน้า